ขอจบงานองค์สิริกิติ์ครับ ขอให้องค์สิริกิติ์สู่สวรรคาลัยมีความสุของค์ละเก้านะครับเด็กสิงห์ก็ทำได้แค่นี้ครับขอมีความสุขกันทั้งโลกเลยครับขอให้สงครามหายไปจากโลกนี้เสียทีครับ เป็นห่วงทุกคนครับขอให้คนรักกันมากๆครับเดี๋ยวคู่องค์รอเก้ามานะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเข้าเครื่อง CMC กันองค์สิริกิติ์ครับจะมีเลข9ก็คือ ก็ องค์รอเก้าองค์สิริกิติ์ต้องอยู่คู่กันนะครับอันนี้เหรียญจริง ที่ทำมาแล้วองค์รอเก้าแล้วก็เหรียญองค์สิริกิติ์ก็จะมีฐาน ราหูพญานาคนะครับให้ดูฐาน ราหู โอเคครับ งานปั้นต้องดูหลบแสงอะไรให้ได้เห็นมิติ ของรอเก้า โอเคครับ ตอนนี้ผม จ้างนะ ผมไม่มีแรงแบบ ไขให้แน่นผมกลัวแก๊สจะไฟไหม้บ้านนะก็เลยจ้างนะ หัวต่อ เพราะว่า ตัวแก๊สจะ หลอมโลหะได้อยู่ที่ตัวนี้แรงดันนะ ก็เลยตัวเชื่อมไป ใช้แรงดันตัวเดียวแล้วก็เชื่อม นะคม จ้างนะคม โอเคครับอุปกรณ์เชื่อมผม ของถูกหมดเลยนะครับแต่ก็ อาศัยให้แน่นนะ <laughs> กันไฟไหม้บ้านนะครับนคมอะไร
ปากแบน
ปากแบน
นี่ปากแบนนี่
นคมไม่มีนะ
นี่
ตัวนี้มันปากแบน โอเคครับผมได้จะไม่มีปากแบนมีแต่ครีมไหมเอาครีมได้ไหม ครับ นี่ครับ ก็ให้ เนี่ยแยกหัวกัน ตัวแยกหัวอย่างเงี้ย นะคมต่อไปหรือยัง ตัวแยกให้แยกเป็นสองทางไง โอเคครับ <laughs> จะได้หลอม โอ้โหดูหัวเดิมนี่มันขนาดนี้มันน่าละลายจากตัวแหวนดูหัวเก่า ไม่คนละเรื่องกันเลย <laughs> คนละหัวดูเอาหัวนี้มาทำแหวน <laughs> ตัวเรือนก็ละลายละลายเป็น10 รอบแม่งก็ไม่ยอมแพ้อีกนะ ต้องพอละลายแม่งก็มาซ่อมไอ้ห่าโน้ตนี่มานะจริงๆยังคาตัวเองดูวิดีโอละลายมันก็ยังมาซ่อมอีกโอเคครับ เดี๋ยวได้มาเชื่อมกันดีไม่ดีอ่ะไม่ซื้อตัวเชื่อมอ้อนแม่แม่ขอตัวเชื่อม ว่าไอ้กูมีตังค์ไหนมึงหาตังค์เอง <laughs> โอเคครับก็คงใช้แบบเชื่อมแบบโบราณนะครับเนี่ยใช้ตัวนี้ก็พอแล้ว เชื่อมน้ำยาประสานไป ตัวเชื่อมก็ง่ายแบบทอนเวลาเราก็เหมือนเราเขียน 3D แล้วไม่ต้องต้มดิน โอเคครับผมหยุดแล้ว เดี๋ยวน้ากำลังทำให้ ไม่มีแรง <laughs> เลยจ้างน้าเลยกลัวไฟไหม้บ้านเลยทำเองก็กลัวไฟไหม้บ้าน โอ้โห ขอองค์ละเก้าเศรษฐกิจ สู่สวรรคาลัยครับ เด็กสิงห์ก็ทำได้นี้ประเทศไทยอยู่ประเทศไทยครับ ส่วนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับไงไปกินข้าวที่บ้านมานวดที่บ้านนะครับ วิว ทะเลนา มีข้าวมีเครื่องดื่มมีไอติมมีนวดผ่อนคลายนวดสปานวดแผงไทยมีปุ๋ยมีข้าวสารมีอาหารตามสั่งผมปั้นท้าก่อแม่กินอยู่หลังบ้านนะครับ มีน้ำแพ็คขายส่งมีตู้น้ำหยอดเหรียญตู้น้ำเครื่องซักผ้า รับจัดโต๊ะจีนงานแต่งรับเหมาก่อสร้างอะไรก็มาติดต่อที่บ้านผมเกาะแม่กินอยู่หลังบ้านนะปั้นพระอยู่หลังบ้านครับ ครับโอเคครับเขียนเข้าเครื่องCNC ดีกว่าขอองค์เศรษฐกิจ สู่สวรรคาลัยครับขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองทุกคนทั้งโลกนะครับขอให้สงครามหายไปจากโลกครับมีแต่สิ่งดีๆครับทุกคนรักกันมากๆครับเด็กหนึ่งก็ทำได้แค่นี้ครับ หยุดเที่ยวหยุดอะไรแล้วผมทำแต่งานศิลปะแล้วครับ <laughs> ครับก็พูดให้ดีดี แคปหยุดแล้วผมไม่ดูไงครับ เข้าเครื่องCNC แล้วครับ ไปเลย จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ 0924854935 YouTube แม่งเหล่งน้อยครับรับลูกศิษย์3D ครูโน๊ตลพบุรีครับแล้ว